กองทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่ 1 ร่วมกับศรชลภาค 1 นำร่างผู้เสียชีวิตเป็นชาวอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดขณะเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาน้ำรั่วเข้าตัวเรือและเกิดอุบัติเหตุทำให้เสียชีวิต จากกรณีเรือกักเก็บน้ำมันดิบเบญจมาศ 2 สัญชาติ Malaysia ขนาด 58,572 ตันกรอส ยาว 242 เมตรเศษ กว้าง 42 เมตร ได้เกิดเหตุน้ำทะเลทะลักเข้าตัวเรือกักเก็บน้ำมันดิบเบญจมาศ 2 ของบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดขณะทำการซ่อมบำรุงประจำรอบของวาล์วเปิดปิดน้ำทะเลขนาด 18 นิ้ว และประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาณบริเวณกลุ่มแท่นขุดเจาะก๊าซธรรมชาติเบญจมาศ ระยะ 129 ไมล์จากปลายแหลมเทียนฐานทัพเรือสัตหีบ โดยศรชลภาค 1 ได้จัดเรือตรวจการ 115 จากทัพเรือภาคที่ 1 ไปให้การสนับสนุนและจัดชุดประดาน้ำจากทัพเรือภาคที่ 1 กรมสรรพาวุธทหารเรือ บริษัทซีเวิลด์และบริษัทเบคอน ร่วมปฏิบัติงานในการอุดรูรั่วภายในและภายนอกตัวเรือ รวมทั้งการกู้ร่างผู้ประสบเหตุก่อนที่จะสูบน้ำทะเลปริมาณ 52,000 บาร์เรลออกจากตัวเรือ และทีมประดาน้ำซึ่งรับผิดชอบการปฏิบัติภายในตัวเรือได้นำร่างผู้เสียชีวิตออกจากที่เกิดเหตุได้เรียบร้อยเพื่อนำกลับเข้าฝั่งโดยใช้เรือยูนิเอ็กเพรส 18 ในการลำเลียงออกจากเรือเบญจมาศ 2 และในเวลา 18:30 น.มีเรือตรวจการ 115 ทำหน้าที่เป็นเรือพี่เลี้ยงร่วมในการเดินทางกลับเข้าฝั่งยังท่าเรือจุกเสม็ดอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ซึ่งในเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือผอ.ศรชลได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและไม่ให้เกิดผลกระทบโดยเฉพาะในเรื่องของมลพิษทางน้ำ ทั้งนี้ในส่วนของกองทัพเรือพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะรองผู้อำนวยการศรชลได้สั่งการให้ทัพเรือภาคที่ 1และศรชลภาค 1จัดกำลังให้การสนับสนุนในทันทีและปฏิบัติภารกิจจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย